สามท่า Kettlebell ที่จะสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางต้นขาด้านหลังและก้น เล่นแบบนี้ครับ ใช้ ข้อพับสะโพกเป็นตัวดีดดัมเบล Kettlebell ใช้ข้อพับสะโพกเป็นตัวดีด Kettlebell ขึ้นไปครับเกร็งท้อง เกร็งก้น และเกร็งต้นขาด้านหลังครับ สังเกตเอวผมนะครับสังเกตก้นผมครับ เราจะไม่ใช้แขนยกขึ้นแบบนี้นะครับท่านี้แกนกลางต้นขาด้านหลังและก้น เกร็งท้อง กับ ล็อกหลังเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับท่านี้ครับ เวลายกขึ้นมา ใช้แกนกลางลำตัวสะบัด Kettlebell ขึ้นมาแบบนี้ครับ ท่านี้ ล็อกหลังเกร็งท้อง มองไปข้างหน้า ล็อกหลังเกร็งท้อง